เทพของเราได้เสวยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบบูชา ทุกท่านที่มาจากการอัญเชิญที่ได้จัดสรรพากันสรรเสริญท่านผู้เจริญด้วยบารมีตั้งจิตคิดมุ่งเชิญถึงเทพยาจงอย่าร่ำไร เร่งให้เกิดผลได้จัดเครื่องบนตั้งวางมากมายพวกข้าพเจ้าน้อมเกล้าถวายผิดพลาดพลั้งไปขออภัยทั่วกันข้าพเจ้าทั้งหลายเต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวันทุกท่านที่มาหัวหมูบายสีมีทั้งเร่ายาเป็ดไก่ปูปลากุ้งผ้าปลายำต้มแดงต้มขาวเข้าอันดับสามมะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำมีตามต้องการผลไม้ห้าอย่างแต่ขั้นโบราณทุกสิ่งสำคัญจัดสรรนำมาขนมหวานมันอันรสโลโอชาขนมถั่วขนมงานำมามากมายหนุนเนืองเฟืองผู้เชิดชูสำคัญนมเนยเผือกมันครบการพิธ
การพิธี สาธุสา
สาธุ
ค่ะ อาจารย์ จะรำถวายตอนนี้ค่ะ รอให้ธูปหมด ค่ะมอบไมค์ให้เลย
ครับผม ครับผม ครับพิธีกับเป็นอาชีพพิธีแล้วเนาะ ครับต้องขออภัยหลายๆครับครับแล้วก็ที่นี่ก็ขอให้หัวหน้าทุกท่านแล้วก็ศิลปินนะครับได้ไปรับขันนะครับ ที่พานขันขอให้เจ้าหน้าที่ที่จะเตรียมพานให้ไปรับเลยนะครับทุกท่าน เนาะ ยกขันพ่อขันแม่มาก่อนเนาะ
ขอชี้แจงกับลูกกับเต่าด้วยเพราะว่าเดี๋ยวยกขันขอบคู่บาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ ขอเพื่อย่นเวลากระชับเวลาเพอแต่ห้อยถวายขันวัดสุคนกับสิบายโมงกับสิบแล้ว นะครับคือถวายเพราะว่าให้ศิลปินลูกศิลปินเฮาที่ จัก30 กว่าคนเอาจัก30 กว่าคนเด้อเดี๋ยวแดนเซอร์เฮามาเดี๋ยวจังยกมือแล้วให้พ่อครูแม่ครูเพิ่น อวยพรให้ เป็นภาพร่วมเลยนะครับ
บูมไม่มีบูม
ครับ
แม่แม่หนู
ทุกท่านเร็วๆนะครับเร็วๆเลย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
เอาบัตรเนาะ
เดี๋ยวให้ศิลปินเขาโต้ก่อน
หยุดก่อนนะ
ครับ
ยกเลยเอ้ยอันนี้เอาเลยศิลปิน หยิบเอาเป็นพาน บอเอาเลยของศิลปินเป็นพาน
หยิบเลยค่ะศิลปินหยิบไปเลย
สองคู่
เร็วๆครับเร็วๆครับเร็วๆครับ
ได้เลย ดาดู ออน อ๋อ ออนมาวดี
เรียกให้คุณแม็กฟังตัวอย่างสิ
อย่าลืมใส่เงินด้วยจ้า เตรียมตังค์ใส่6 บาทด้วยนะคะ ใต้ต่างเหลือก็โลกต่างเหรียญเหลือก็เนี่ยน้ำ ใต้
มีไปเลยใครยังไม่ได้ ใครยังไม่มีเอาไหม ครบหรือยังเอ๊ะ
ทุกท่านได้รับหมดแล้วเนาะ นั่งให้เป็นระเบียบนะครับหันหน้ามาทางพิธีบวงสรวงก่อนโต๊ะบวงสรวงก่อนนะครับ กล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอธิษฐานขอพรเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
สาธุ ทุกคนขวาหันนะครับ พ่อเอ๊ะพ่อเปียไปนั่งข้างหน้าเลยครับ
อาจารย์วอคะ
ครับ ครับ
อาจารย์วอคะเดี๋ยวรอแดนเซอร์แป๊บนึงนะคะแดนเซอร์ลูกเมาขันลูก
เร็วเร็วเร็วแดนเซอร์เร็ว
แดนเซอร์ลูกเมาขัน ทุกคนนะที่มาร่วมงานอ่ะ
อย่าเพิ่งนะครับเราจะกล่าวคำบูชาพ่อครูแม่ครูก่อนแดนเซอร์เตรียมตัวแก้วขันเร็วเร็วเร็ว
แดนเซอร์มา
เร็ววิ่งเร็ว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 ไม่ช้าครับไม่ช้า ไปนั่งเร็วเร็วเร็วลูกเร็ว ทำเวลาครับทำเวลา ยกขันขึ้นนะครับ เร็ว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  นั่งประจำที่ นั่งลงครับนั่งลงทุกคน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตเรปมาเทนะ ทวารตเย นะกตังสัพพังอปราทัง ธรรมตเมภันเต มาตาปิตเรปมาเทนะ ทวารตเย นะกตังสัพพังอปราทังธรรมตเมภันเต มาตาปิตเรปมาเทนะ ทวารตเย นะกตังสัพพังอปราทังธรรมตเมภันเต สุภาสวัส ดูเลิกกันมงคล19 กันยายนมา ศักราช 2567 ลูกหลานห้องเต้า เพื่อบูชาคุณ คุณครูบาอาจารย์ อันได้แก่ คุณพ่อแม่ผู้แปลงสร้าง หมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ คุณศิลปินผู้เบิกบท ปรากฏเป็นการร้องการล่ำลูกขอนั่งห้อยคอ ลูกขอทอห้อยคู่ ลูกขอสู้ห้อยทาง ก่อนสิทานเวที จะให้มีการไหว้ นบน้อมพร้อมพัง เพื่อเอาขวัญใส่เก้า เพื่อให้เจ้าซอยสู้ ขอให้คู่ซอยปอง อย่ามีของมีค่า ให้เมตตาภายโพด โทษหายามาพาน ม่านหายามาตอง ขอให้เสียงดังก้อง ไปทั่วปัตตภี แม่บดีให้พ่ายแพ้ ให้ใสเหลี่ยมงามเงา มีเช่าปัญญากา ภายภาคหนายหุงเฮียง ให้ซื้อเสียงโด่งดัง คนฟังแล้วให้ซื่นส้ม สมบทบาทการแสดง มรดกแห่งลำโลก บ่ให้โศกสูญสลาย เป็นประกายดังมณี ด้วยว่าที่โวหาร จิตวิญญาณศิลปิน คนย่อหินยกย่อง พี่และน้องใจสมาน ย้อนสักการกราบไหว้ บ่มีใดเป็นลายตาง บ่ดำด่างยังขาวนวล ในทางควรทางชอบ ตามระบอบประเพณี เพื่อเป็นสีเป็นซัก เป็นลักนักแสดง บ่มีแข้งมีคอย งามยิงย่อยจังเป็นมา สมคนซาหมอลำใหญ่ คือสางไทยใสเรื่องเลื่อง ความบันเทิงครบทอน ล่ำก่อนอรถ้วย สมเป็นหมอลำมีคู่ ไผลบลูบ่ได้ ทั่วเหนือใต้แดนสยาม ผลงานย่างยิ่งยอด ไปตลอดชั่วกับกัน สร้างสรรค์แต่ความสุข บรรเทาทุกข์ผู้มาฟัง ด้วยพลังศิลปิน หมอลำระเบียบวาทศิลป์ สุขู่สุคน บันดาลดลให้ใสซอง ว่าผิดห้องผิดห้อยถ้ำ นำห้อยหมอลำมู เผยออกสู่สาธุชน ขอมงคลขอบคุ้ม มาตรวจคุ้มในมือนี้ อย่ามีของจักประสงค์ สาธุ สาธุ สาธุ
อืม
ปีนี้พ่อเปียว่าเฮ็ดแบบกระชับรวดเร็วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวแม่ขออนุญาตนับยอดศิลปินเนาะพ่อเปียว่าให้แค่61ขันนะครับสำหรับปีนี้ เนาะที่เหลือก็จะให้ครูบาอาจารย์เพิ่นอวยพรเทศเดี๋ยวเพื่อเป็นการกระชับเวลาเพราะสั่นสิบ่แล้วง่ายนะครับ เพราะว่าภารกิจวงก็ยังอีกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเดี๋ยวแม่ขออนุญาตนับจำนวนนะครับ ห้าแม่ตุ๊กเนาะครับ พ่อไม่ตินไปแล้วใช่ไหมครับ6 7 8 9พี่บอย10ครับ10อาจารย์ดนตรีเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ ผู้ใดมีขันมาเลยครับอาจารย์ครับมาเลยครับมาเลยครับ ใส่6 บาทน้ำเด้อครับ ศิลปินตั้งเป็นสองแถวเลยนะครับเข้าคู่เลยนะครับ 3-4 คนเลย
เจ้าว่าที่แรกมาพระมู
ของบริวารทั้งหลาย ได้มีกินมีอนาคต ขอสุขภาพแข็งแรง กินบ่ไหวใส่บ่เบิดในอนาคตและปัจจุบัน ดี แจกบ่ให้มีอุปสรรคบ่ให้มีปัญหา ชื่อเสียงของ
หลังจากเสร็จทีมผู้บริหารแล้วนะครับศิลปินเราเข้าเป็นกลุ่มเลยก็ได้นะครับ กลุ่มละ 3-4 ท่านนะครับเข้าได้เลยนะครับ เพราะว่าเฮาซิมีแสดงลำเลืองอีกนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงด้านวัฒนธรรมอีสาน ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ชมนะครับบนเวที
ขอให้มาปกปักรักษาคุ้มครองลูกบูธจักรพันธ์หรือหมอลำสร้างเราบันเทิงศิลป์จงประสบแต่ความโชคดีมีชัยไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยเฮ็ดหยังออกไปกับคนฮักคนหอมคนมักคนค้อนให้คนลุ่มคนหลงให้คนหลงคนหาคนติดตามในผลงานของแม่ ชื่อเสียงโด่งดัง
ขอเซตละ5ท่านเลยนะครับเชิญเลยครับผม เชิญเลยครับพี่นนท์พี่แพรพี่ฟิล์ม พี่บีบีเข้าเลยครับเซตละ5ท่านเลยครับ ไปเลยนะครับจะได้รวดเร็ว เป็นกลุ่มเลยนะครับเข้ากลุ่มได้เลย ขอตัวแทนแดนเซอร์เซตละ3คนครับ เลือกมาเลย ตัวแทนแดนซ์ครับเซตละ3คนครับใครจะเข้ามาเลยครับเซตบียืน3คนใครยืนก่อนได้ก่อนมา1เจ้ามาร์ค2ไข่2แน็กที่วากร3ลูกหมูมาเซต A C เกมมาแล้วนะครับโด่งวัชรพลตุลามาเซต C ครับ บอลเนตร บีน้อยมา
จบลูกกับแม่จบพร้อมกัน พ่อพวกผมจบแม่ก็รับปริญญาตรี
ดร.กนวลเบิกเก้าอี้เพิ่มครับให้หัวหน้าบูธหน่อยครับ บูธจักรพันธ์2จักรพันธ์นะครับ แล้วก็4ตัว3ตัวครับ ผมไม่ยิ้มด้วยครับตัวหนึ่ง วันนี้เป็นเกียรติและเป็นบุญหลายครับที่พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับมาหายพร้อมกับ เอิ้นว่าเป็นลูกๆพ่อมาตุ่มมาโฮมซึ่งเป็น พี่ๆครูบาอาจารย์หมอลำก็หลายท่านนะครับวันนี้ นะครับโดยการนำของคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาตินะครับพร้อมโดยคุณแม่ครูดร.ชวีวรรณดำเนินนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับพร้อมกับคุณแม่ราตรีศิวิไลศิลปินแห่งชาติแล้วก็คุณพ่อครูแม่ครูของพวกเราระเบียบวาทะศิลป์นะครับหัวหน้าบอยศิริชัยจากหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าแมนจักรพันธ์จากหมอลำจากใจแฟนครับพร้อมกับหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลินจากทีมงานซันเราบันเทิงศิลป์นะครับวันนี้นะครับให้เกียรติมารวมในพิธีไหว้ครูประจำปีคณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับ พี่ตายบ่มีดนตรีให้ได้บอกไหวผู้ปีนี้ <laughs> คือเงียบแท้ พี่กรณ์มี